โชว์หุ่นสับบิกินีตัวจิ๋วสะเทือน LA โชว์หุ่นสับบิกินีตัวจิ๋วสะเทือน LA ตาค้าง ปูไปรยาปล่อยของ นุ่งบิกินีตัวจิ๋ว โชว์หุ่นสับสะท้าน LA แซบเกินต้าน ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟ และชาวโซเชียลต้องตาค้างกับความแซ่บเกินต้าน เมื่อนักแสดงและนางแบบสาวสุดฮอต ระดับอินเตอร์อย่างปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก ปล่อยภาพเซตล่าสุด อวดหุ่นสุดเป๊ะปังในชุดบิกินีตัวจิ๋ว โชว์สัดส่วนสุดเฟิร์มสะท้านมหานครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา งานนี้บอกเลยว่าไม่มีคำว่าแผ่ว รายงานข่าวระบุว่า ปูไปรยาซึ่งใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเป็นหลัก ได้เผยภาพถ่ายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ ริมทะเลสาบ หรือสระว่ายน้ำส่วนตัวใน LA ซึ่งเป็นภาพที่เธอสวมใส่ชุดบิกินี เผยให้เห็นสรีระที่ผ่านการดูแล และออกกำลังกายมาอย่างหนักหน่วง หุ่นสับสะท้าน LA ความเป๊ะที่สร้างแรงบันดาลใจ ภาพเซตนี้ของปูไปรยา ตอกย้ำความเป็นเจ้าของหุ่นที่เป๊ะปัง และแข็งแรงในทุกสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องที่แบนราบ ต้นขาที่กระชับ หรือเรียวแขนที่เฟิร์มกล้ามเนื้อเห็นชัดเจน ซึ่งเป็นผลมาจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการดูแลสุขภาพอย่างเคร่งครัดของเธอ โดยเฉพาะการเล่นพิลาทิส โยคะ และเวทเทรนนิ่ง ที่เธอให้ความสำคัญมาโดยตลอด คอมเมนต์ใต้ภาพถล่มทลายด้วยคำชื่นชมในความสวย แซ่บ และความมีวินัยในการดูแลตัวเองของปูไปรยา หลายคนยกให้เธอเป็นไอดอลด้านสุขภาพและรูปร่าง โดยมีทั้งคำว่าที่สุดของความแซ่บ หุ่นสับมากแม่ ไฟลุก LA แล้วค่ะ คุณคือแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย ชีวิตอินเตอร์ที่ LA สวย เก่งและดูแลตัวเอง การใช้ชีวิตในต่างประเทศของปูไปรยา ไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำงานในวงการบันเทิงระดับสากล แต่เธอยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสะท้อนผ่านรูปร่างที่ fit and firm และผิวพรรณที่เปล่งปลั่งอยู่เสมอ ภาพบิกินีตัวจิ๋วที่ปล่อยออกมาในครั้งนี้ จึงไม่เพียงแต่การอวดหุ่นสวยเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งพลังบวกและแรงบันดาลใจ ให้กับผู้หญิงหลาย ๆ คน ที่อยากจะมีรูปร่างที่ดี และมีสุขภาพที่แข็งแรงเช่นเดียวกับเธอ คุณคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ปูไปรยายังคงรักษารูปร่าง และออร่าเป็นซุปตาร์ระดับโลกไว้ได้อย่างไร้ที่ติ